ท่านอาจารย์จรัญพูดอยู่ตอนหนึ่ง ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มีความปรารถนาที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ ถ้า ตีความเช่นนั้น ผู้ที่เป็นพระภิกษุปัจจุบัน บวช ก็เพราะว่าต้องการจะช่วยสังคมจะช่วยเพื่อนมนุษย์ ทีนี้มันก็จะมีแนวสองแนว ก็อยากจะถามท่านอาจารย์สุจินต์ว่า แนวไหนน่าจะเป็นแนวในทางปฏิบัติของพระ แนวหนึ่งก็คือ พยายามเอาตัวรอด โดยการที่ ทำสมาธิปัญญาพยายามให้ตัวเอง ถึง จุดหรือบรรลุ แต่อีกแนวหนึ่งก็คือบวชแล้วก็เห็นสังคมมีปัญหาก็ออกมาช่วยเช่นโควิด เช่น มีปัญหาเรื่องต่างๆพระภิกษุก็ออกมาพอเห็นว่า ชาวบ้านมีปัญหาตกงานก็สร้างงานมีกิจกรรมในวัด หรือออกไปช่วยชุมชน มันก็จะมีอยู่สองแนวเนี่ยผมเองก็ยัง พยายามฟังอยู่ว่าเอ๊ะแนวไหนมันน่าจะเป็นแนวที่ที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะไม่ใช่เราคิดเองตามใจชอบนะคะคนนั้นคิดอย่างนี้คนนี้คิดอย่างนั้นแต่ต้องรู้จริงๆค่ะภิกษุคือใคร และภิกษุทำอะไรมีหน้าที่อะไรตรงกับที่บวชหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องอื่นทั้งหมดนะคะเป็นเรื่องของคฤหัสถ์ ภิกษุไม่มีส่วนที่จะไปร้องขอไปเรียกร้องไปทำอะไรทั้งสิ้นเพราะเหตุว่าบวชเพื่ออะไรเพื่อศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อช่วยอนุเคราะห์คนอื่นให้เข้าใจธรรมะ ไม่ใช่ช่วยอย่างอื่นเลยค่ะ ถ้าช่วยอย่างอื่นเป็นหน้าที่ของคนอื่นคฤหัสถ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใครแต่ภิกษุช่วยยิ่งกว่านั้นอีก คือช่วยให้เขาได้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริงว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่ว ไม่ใช่ไปหุงข้าวต้มปลาช่วยเขาหรืออะไรอย่างนั้นนะคะนั่นไม่ใช่กิจของภิกษุ
เรื่องนั้นไม่ใช่กิจของสงฆ์
ตามพระธรรมวินัย
ตามพระธรรมวินัยเช่นออกไปช่วยชาวบ้านในเรื่องการทำมาหากินเรื่องนู้นเรื่องนี้
ค่ะชาวบ้านเขาช่วยกันได้แต่เขาไม่สามารถจะเข้าใจธรรมะได้เขาต้องพึ่งผู้ที่สละชีวิตคฤหัสถ์เพื่อศึกษาธรรมะจนกระทั่งเข้าใจแล้วก็นำมาให้เขาได้เข้าใจด้วย
ถ้ามีคนแย้งว่า ถ้าอย่างนั้นพระภิกษุก็เอาเปรียบสังคม ภิกษุอยู่ได้เพราะ ข้าวปลาอาหารที่อยู่อาศัยของชุมชนของสังคม แต่เมื่อชุมชนสังคมเกิดเหตุ ภิกษุก็ยังบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของภิกษุ ภิกษุก็คือจะต้องปฏิบัติธรรมและก็สอนเรื่องธรรม ถ้าถ้าคนแย้งอย่างนี้เนี่ยท่านท่านจะอธิบายไงครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสละอะไรที่เสด็จออกจากพระราชวัง เพื่อใคร แล้วภิกษุคือใคร ถ้าไม่ใช่บุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ขอประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ไม่ใช่ว่าใครอยากบวชก็บวชได้ค่ะ แต่ต้องได้รับอนุญาตให้เป็นไปตามจุดประสงค์ด้วย ว่าบวชทำไม ไม่บวชก็เข้าใจธรรมะได้ไม่ใช่หรือ แล้วก็ช่วยสังคมได้ดีด้วย แต่อัธยาศัยที่จะสละอาคารบ้านเรือนเพราะรู้ว่าชีวิตของคฤหัสถ์เนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะสงบจากอกุศล สละทุกอย่างเพื่อได้ช่วยให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจถูกในพระธรรม
ครับผมเคย กราบนิมนต์ถาม พระที่อยู่ในสายท่านอาจารย์ชา ก็คือพระวัดป่า ท่านก็ตอบคล้ายๆกับท่านอาจารย์สุจินต์ที่พูดก็คือว่า ถ้าเรายังไม่ ไม่รู้ แล้วเราจะไปสอนเขาอย่างไง ถ้าเรายังไม่สามารถรู้ธรรมะดีพอแล้วเราก็ไปช่วยมันก็ไม่ต่างอะไรกับเราก็เป็นคนหนึ่งเมื่อเราปฏิบัติ ก็จะต้องรู้ธรรมะเสียก่อนและเมื่อรู้แล้วจึงสามารถจะช่วยชาวบ้านได้ อันผมนั่นนั่นก็เป็นคำตอบที่ผมได้มา
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันผมก็ยังสับสน ว่าระหว่างที่ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนอย่างโควิด แล้วต่อไปปีหน้าก็จะมีการตกงานกันเยอะแยะ แล้วพระจะนิ่ง แล้วก็จะปฏิบัติธรรมเรียนรู้ธรรมเพื่อบรรลุธรรมแล้วก็จะได้นำเอาธรรมะมาสอนให้ถูกต้อง ผมก็มีความ แย้งกันในตัวเองผมก็ไม่รู้ว่าจะไปแนวไหน
จริงๆแล้วก็ไม่มีความชัดเจนสักอย่างพระวัดป่าเป็นไงคะต่างกับพระเป็นยังไง เราไม่มีความเข้าใจอะไรพอนะคะแต่เราคิดต่อรวดเร็วมาก พอพูดว่าพระป่าเราก็เหมือนรู้ แต่พระป่าคือใคร เห็นไหมคะแล้วก็จะให้พระทำอะไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าช่วยสักเท่าไหร่โลกก็ต้องเป็นตามเหตุปัจจัยที่จะต้องเป็น แต่ว่ามีธรรมะสิ่งที่ประเสริฐกว่าสิ่งที่จะไปช่วยเขาคือช่วยให้มีความเข้าใจถูกมีความเห็นถูกในสิ่งที่เคยไม่รู้มาก่อนและก็ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะคะก็สามารถที่จะมีที่พึ่งที่แท้จริงเพราะพึ่งทรัพย์สมบัติ มีคำ บทหนึ่งนะคะเป็นคำกลอนบอกว่าเวลาย้ายบ้านเนี่ยค่ะขนไปได้หมดทุกขนไปได้หมดแต่พอย้ายภพเอาไปได้ไหมนอกจากบุญและกรรม และถึงแม้ว่าเราช่วยเขาเขาก็ต้องตายแต่ถ้าช่วยให้เขาเป็นคนดีนะคะทุกอย่างก็ดีก็แก้ปัญหาทุกอย่างได้ ปัญหาทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะความไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าให้เขาเป็นคนดีก็แก้ปัญหาได้ ตราบใดที่ช่วยด้วยอย่างอื่นนะคะแต่ใจเขาก็ไม่ดี ก็ไม่มีประโยชน์
ก็จริงๆก็ตามที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวครับเป็นข้อความในพระไตรปิฎกเลยนะครับใน พหุการสูตรครับอาจารย์ครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงถึงว่าคฤหัสถ์นะครับอุบาสกอุบาสิกาอนุเคราะห์เกื้อกูลเพศบรรพชิตนะครับด้วย ปัจจัยสี่ปัจจัยก็คือเครื่องอาศัยของชีวิตนะครับก็คือมีเครื่องนุ่งห่มอาหาร ที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคนี่คือการอนุเคราะห์ของ ของคฤหัสถ์ที่มีต่อพระภิกษุ แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสแสดงต่อไปนะครับว่าเมื่อพระภิกษุหรือว่าเมื่อเพศบรรพชิตได้รับความ อนุเคราะห์หรือว่าเกื้อกูลจากคฤหัสถ์อย่างนี้ สิ่งเดียวที่จะเป็นการตอบแทน คฤหัสถ์ได้ก็คือแสดงธรรมะ ประกาศคำจริงเกื้อกูลให้กับคฤหัสถ์เหล่านั้นได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงครับ แม้แต่การที่กล่าวถึงการช่วยสังคม สังคมเนี่ยครับมีสองส่วนก็คือสังคมคฤหัสถ์กับสังคมของเพศบรรพชิต ถ้าเทียบกันนะครับสองสองส่วนนะครับคฤหัสถ์เนี่ยครับย่อมมีมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคฤหัสถ์นั่นแหละครับจะช่วยกัน อย่างเต็มที่เลยในฐานะของความเป็นคฤหัสถ์ และจากการได้เข้าใจพระธรรมนะครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวนะครับประโยคหนึ่งที่ควรจะได้พิจารณาจริงๆนะครับว่าถ้าคฤหัสถ์มีความเข้าใจในพระธรรมวินัยแล้ว ยังอยากจะให้พระภิกษุมาทำกิจของคฤหัสถ์อีกหรือไม่ นี่คือคำที่น่าคิดใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าพระภิกษุเป็นผู้ที่มีความเคารพมั่นคงใน พระรัตนตรัยเคารพยำเกรงในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพสักการะอย่างยิ่งของคฤหัสถ์ ครับ
ถ้าจะถามแย้ง ว่าการที่พระภิกษุจะปฏิบัติธรรม ทำการงานก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมได้การที่ไปช่วยชาวบ้าน ในขณะที่ชาวบ้านเกิดปัญหา ก็สามารถจะปฏิบัติธรรมได้เพราะการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมคือการไปนั่งอยู่โคนต้นไม้ หลับตาหรือทำสมาธิเท่านั้น แต่การปฏิบัติ อย่างพวกผมถ้าผมทำงานอยู่โดยที่ไม่ได้บวชผมก็ทำงานไปผมก็ปฏิบัติธรรมด้วย เพราะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ตามธรรมชาติและผมก็สามารถที่จะ ระลึกมีสติมีปัญญา แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมไปด้วย อาจารย์คำปั่นจะอธิบายผมไง
ครับแม้แต่คำว่าปฏิบัติธรรมก็ละเอียดครับอาจารย์แต่ทีนี้ผมขออนุญาตกล่าวในฐานะของเพศบรรพชิตก่อนนะครับเพราะเพราะว่าเพศบรรพชิตเนี่ยครับเป็นผู้ที่สละอาคารบ้านเรือนสละชีวิตของความเป็นคฤหัสถ์ทุกอย่าง แม้แต่การเป็นพระภิกษุนะครับผู้เห็นภัย ในสังสารวัฏเห็นภัยของกิเลส มีความประพฤติคล้อยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าความหมายหนึ่งของพระภิกษุนะครับก็คือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใกล้ชิดในความประพฤติของพระองค์ตั้งแต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสละความเป็นคฤหัสถ์ภิกษุที่บวชตามพระองค์ก็สละชีวิตของความเป็นคฤหัสถ์ เพราะฉะนั้นจึงมีความเคารพอย่างยิ่งในพระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วเพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นจะเคารพอย่างยิ่งในพระวินัยจะไม่ล่วงละเมิดพระวินัยแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเพราะว่าการออกไปช่วยสังคมของคฤหัสถ์ในฐานะที่ยังเป็นพระภิกษุอยู่นะครับ เป็นโอกาสที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทเยอะมาก นั่นแหละครับเป็นโทษกับพระภิกษุไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นการทำร้ายคฤหัสถ์ด้วย
อืม
คฤหัสถ์แทนที่จะได้รับสิ่งที่มีค่าที่สุดจากพระภิกษุคือพระธรรมแต่กลับได้สิ่งที่ไม่ควรได้แล้วก็ทำให้คฤหัสถ์ ไปเคารพพระภิกษุมากกว่าพระรัตนตรัยมากกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นโทษกับคฤหัสถ์อีกนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรจะได้พิจารณาจริงๆในความจริงเช่นนี้ครับ
คือการที่พระภิกษุจำนวนหนึ่ง ไปทำพุทธพาณิชย์ หรือทำกิจกรรมอะไรที่ เพื่อ สร้างวัตถุ หรือทำอะไรต่ออะไรพวกนั้นเนี่ย ยิ่งไปไกลกว่าการไปช่วยชาวบ้านอีก เพราะว่าออกนอกธรรมวินัยแล้วก็ยิ่งจะทำให้ธรรมวินัยเสื่อมเสียเนี่ย ถ้าผมถามตรงๆอย่างนี้เนี่ย ได้ไหมครับ
นั่นก็คือไม่ใช่ บุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่อ้างชื่อว่าเป็นบุตรของสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไม่ใช่บุตรที่แท้จริง
ถูกต้องครับเพราะว่าไม่ได้มีความเข้าใจไม่ได้มีความเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เครื่องรางของขลังไม่มีในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือพระธรรมคำสอนของพระองค์ซึ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับสัตว์โลกอย่างแท้จริง ครับ
แล้วที่แยบยลกว่านั้นนะครับ สร้างความ เชื่อหรือสร้างคำสั่งสอนที่บิดไปจากจากของพระพุทธศาสนา แต่อ้างว่าเป็นยี่ห้อพระพุทธศาสนาอ้างว่าให้คนเชื่อ แต่ทำสมาธิไปเห็นอะไร แล้วก็ได้เงินได้ทอง ได้บริจาคจะได้ไปถึงสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับผมพูดอย่างนี้ก็คงจะรู้ว่าผมไม่ได้ยกเมฆขึ้นแต่มันมีจริงในสังคมไทยอันนั้นยิ่งไปกันใหญ่หรือเปล่า
ไปกันใหญ่เพราะว่าไม่ได้มีความเข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับอันนี้คือ
บิดเบือนด้วยใช่ไหมครับ
บิดเบือนแน่นอนครับและยังมีคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชัดเจนนะครับว่านั่น เป็นพวกของ เดรัจฉี ไม่ใช่สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เป็นผู้ที่มีความเชื่อความเห็นในลัทธิอื่นที่นอกจากพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ภิกษุที่มีความประพฤติอย่างนั้น ไม่ใช่พระภิกษุในพระพุทธศาสนา มีข้อความแสดงไว้นะครับว่าถ้าภิกษุใดก็ตามที่มีความเห็นในลัทธิอื่นในความเห็นอื่นมีความประพฤติคล้อยตามความเห็นของลัทธิอื่นนั่นเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ในพระพุทธศาสนา พระองค์ก็กำกับด้วยคำว่าปาราชิกในพระวินัยก็มีคำนี้ด้วยนะครับเป็นผู้ที่พ่ายแพ้
ครับ
ในพระธรรมคำสอนอย่างสิ้นเชิงครับ
ผมมองว่า มันจะจะวิเคราะห์ตื้นๆเขินๆกว้างๆเอาตัวอย่าง สองตัวอย่างที่เคยเกิด เช่นในครั้งเมื่อ อริราชศัตรูจะ ปรุกรานประเทศชาติ เหตุการณ์บ้านบางระจัน เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องทุกขพิกภัย เกิดขึ้นแก่ประชาชน ท่านอาจารย์ครับ ผมตั้งหลักคิดเรื่องนี้ว่าเอา ปณิธาน ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่ จะทรง ส่งพระอรหันตสาวกหกสิบองค์แรก ออกไปเผยแพร่ พระธรรมคำสอน ของพระองค์ให้ประชาชนได้รู้เนี่ยพูดชัดเลยครับ ให้กระจายออกไปอย่าไปทางเดียวกันไปหกสิบทิศทางแต่ละทิศทาง เพื่อไป แสดงพระธรรมให้ ประชาชนได้มีโอกาส ได้รับรู้ได้ฟังก็คือได้เรียนรู้ อาจจะมีคนที่พอมีสติปัญญา รับรู้แล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้างตามระดับของแต่ละคน คำที่ติดใจผมมาตลอด เป็นคำภาษาบาลีที่ผมจำมา ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่พอได้เออได้คิดประเด็นนี้เข้าไปเรื่อยๆมันก็ใช่เลยเพราะ พระองค์ให้ทำเช่นนั้นเพื่อพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ให้ไป เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ของมหาชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของผู้คนเป็นอันมาก เพื่อ ไป สงเคราะห์โลกอนุเคราะห์โลก ที่กำลัง ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสร้ายร้อยแปด ซึ่งเป็นต้นเหตุนำความทุกข์นำภัยความเสื่อมสลายมาให้ เพราะฉะนั้น ผมก็คิดอย่างนี้ก็ถูกแล้ว พระภิกษุ ผู้ทรงความรู้ใน พุทธธรรมนี้ ถ้าเก็บ ตัวอยู่ในกุฏิในป่าในเขา แล้วไม่เผยแพร่พระธรรม คำสอนอันประเสริฐนี้ให้แก่ ผู้คนได้ฟังได้เรียนได้รู้ ก็แทบจะไม่มีประโยชน์ต่อผู้คนเลย ก็เป็นประโยชน์ต่อท่านเอง คนเดียวน้อยไปครับ ไหมครับเสียของครับ ขอโทษนะฮะใช้ภาษาที่ไม่ไม่ค่อยอยู่ใน ในเหตุการณ์ทีนี้ ถามว่า ชาวบ้าน ก็ต้องเกื้อกูลพระภิกษุสามเณร ภิกษุสามเณรก็ต้องเกื้อกูลชาวบ้าน
อืม
ก็ทรงสอนไว้แสดงไว้ใน สิงคาลในทิศหกใช่ไหมครับ ไม่มีปัญหาครับ พระภิกษุสามเณรก็ต้องช่วยชาวบ้านด้วย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าช่วยอย่างไร ชาวบ้านไปช่วยพระภิกษุสามเณรเนี่ย จะไปช่วย ทำอะไรล่ะ หาเงินหาทอง ชวนคนมา มา บูชา วัตถุมงคล เอาเงิน เข้าพระเข้าเจ้าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถูกครับช่วยอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะเป็นการทำลาย แต่แม้ใจจะคิดว่าช่วย พระภิกษุสามเณรก็เหมือนกันเกื้อกูลคฤหัสถ์ ไม่ใช่ไปช่วย ก่อสร้าง ไม่ใช่ไปช่วย ทำนายทายทัก ท่านครับท่านอาจารย์ครับ เอายกตัวอย่างอย่างนี้ เอาที่ ผมแล้วกันผมนะมีความรู้ทางกฎหมาย แต่เมื่อสังคมเกิดเดือดร้อนเรื่องโควิด ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจ ผมอย่าสะเอะไปช่วยครับ เพราะถ้าคืนผมไปช่วยผมก็จะบอกว่าต้องออกกฎหมายอย่างนี้เลย ใครไม่ใส่หน้ากากติดคุกออกกฎหมายเล่นงาน หรือเอานะ ผ่อนปลนกันหน่อยไม่ว่าเอาตรงนั้นได้ตรงนี้ได้ ไม่ใช่ครับมันยิ่งไปทำให้เขายุ่ง เราไม่มีความรู้เรื่องนั้นจริง เราจะไปสอนอะไรเขาช่วยอะไรเขาได้มีแต่ช่วยทำให้เสียหาย แม้จะเจตนาดี ก็พระภิกษุสามเณรท่านได้สละชีวิตทางโลกเข้าไปศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้ได้ บุคลากร พิเศษกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้เชี่ยวชาญในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสืบสานต่อให้ยืนยาวไปได้ถึง ห้าพัน ปีเป็นอย่างน้อย ถ้าท่านมัวแต่ไป ใช้เวลาที่มีน้อยนิดในชีวิตหนึ่ง ไปช่วยเรื่องเศรษฐกิจไปช่วยเรื่องรักษาโรค ไปช่วยก่อสร้าง ยังไม่ทันเสร็จเลยท่านก็จากไปแล้วเพราะชีวิตมนุษย์มันน้อยนัก ท่านอาจารย์ครับดูเถอะครับดูแบบปฏิบัติในครั้งพุทธกาล ใครสร้างวัดครับ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสร้างวัด ไม่ได้บอกให้ภิกษุสามเณรช่วยกันระดมเงิน มาสร้างวัด ไม่มีครับ มีแต่คฤหัสถ์โดยที่ไม่ได้ ให้พระภิกษุต้องไป เสียเงินเสียทองอ้อนวอนซื้อที่อะไรต่างๆเลย เคยมีครั้งหนึ่งเมื่อ มหาอุบาสิกาวิสาขาวิดำริจะสร้างวัดบุพารามพระพุทธองค์ ให้พระโมคคัลลานะไปช่วยดูแลเพราะว่าเพื่อให้ถูกต้องตรงตามธรรมวินัยเพื่อให้สำเร็จแต่ไม่ได้ไปหาเงินหาทองไปคุมก่อสร้างไปปีนหลังคา แล้วถ้าท่านเกิดพลัดตกลงมา เราจะเสียบุคลากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง
ครับ
หาไม่ได้ครับ แล้วใครล่ะครับที่สร้างเจดีย์พระพุทธองค์ไม่เคยให้พระภิกษุไปสร้างเจดีย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ของ ของ พระองค์เองหรือพระ มหาสาวกหรือพระจักรพรรดิ ชาวบ้านเขาทำกันเขามีความรู้